อ่าสวัสดีนักเรียนป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะทำเพียงใบงานเดียว และเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ใครมีเวลาว่างก็เขียนชื่อหน้าปก วันวันนี้แหละนะ เขียนชื่อหน้าปกแล้วก็ตกแต่งปกให้เรียบร้อยนะคะอ่าวันนี้ดอกไม้ตัวประกอบหกคนที่สอบไปแล้วก็จะมีโสภิตา นฤพร ธนกร จีระนันทิวาการ และก็ ใบเตยนะคะใบเตยหกคนเขาจะได้คะแนนไปแล้วเรื่องตัวประกอบ อันนี้วันนี้จะเป็นใบงานนี้นะคะ ที่เด็กๆทำมารอบที่แล้วผิดหมดเลย แล้ววันนี้ครูก็เลยอธิบายจากใบงาน ทีนี้เราจะเรียนแบบนี้นะ แล้วก็ทำทีละใบงานสองใบงานนะคะ ให้เข้าใจเราจะได้ไม่ผิดนะคะอ่ะอย่างแบบนี้เดี๋ยววันนี้ครูทำให้ดูสอง มันมีห้าด้วยกันห้าดอกไม้นะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดูสองดอกไม้ให้นักเรียนทำเองสามดอกไม้นะคะอ่ะ แยกตัวตัวประกอบทั้งหมดก็คือตัวเลขทุกตัวที่หารยี่สิบลงตัว กับหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูทำยี่สิบนะคะ ยี่สิบใครบ้างที่หารยี่สิบลงตัวโอ้ มีใครบ้างเอ่ย อ้าวมีใครบ้าง มีหนึ่ง ยี่สิบค่ะ อ้าวหนึ่งคูณจับคู่คูณนั่นเอง จับคู่คูณกันแล้วได้ยี่สิบจนกว่าจะไปเจอกันตรงกลางนะคะนี่คือวิธีลัดนะเด็กๆอ้าวหนึ่งยี่สิบหนึ่งคูณยี่สิบได้ยี่สิบต่อไปสอง สองอะไร สองคูณสิบค่ะ สองคูณสิบ ต่อไป สามมีไหมสามไม่มีข้ามต่อไปเจออีกแล้วค่ะสี่กับ ห้าค่ะสี่ห้า ยี่สิบงั้นยี่สิบจะมีตัวประกอบทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวค่ะเราเอาไปใส่เลยค่ะหนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ แล้วก็ยี่สิบอยู่ตรงกลางอยู่แล้วเห็นไหมคะยี่สิบอยู่ตรงกลางอยู่แล้วเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราทำยังไงดีระบายสีให้สวยงามค่ะ เอาดอกสีม่วงก็ได้ อ่าแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม โอ้ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เด็กๆก็ไประบายสีให้สวยงามเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วอ๋อใบไม้ใบไม้ก็ต้องสีเขียวเนาะ ทุ่งหญ้าสีเขียวอ่อนแน่ ระบายแบบเด็กอนุบาลเลยครู อ่านี่นะคะเด็กๆก็ไปตกแต่งให้สวยงาม ไม่งงนะคะป .หก อ่าต่อไปค่ะหนึ่งร้อยค่ะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเดี๋ยวใช้สีดำอ่าหนึ่งร้อยค่ะหนึ่งร้อยมีเยอะมากเลยท่องสุคูณท่องเร็วๆเลยนะคะมีมีใครมั่ง อ้าวมีหนึ่ง หนึ่งร้อยอ๋อ หนึ่งคูณหนึ่งร้อย ต่อไปสอง สองคูณห้าสิบ ครูทำข้อยากให้เลย เด็กจะได้ทำได้นะคะ สามไม่มีค่ะ สี่ สี่คูณยี่สิบห้าค่ะ สี่คูณยี่สิบห้า ได้ห้าสิบ ห้า ห้าคูณ ยี่สิบค่ะ หกไม่มี เจ็ดไม่มี แปดไม่มีคูณอะไรได้หนึ่งร้อย เก้าไม่มี แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยค่ะ สิบคูณ สิบ ถ้าซ้ำกันเราจะเขียนตัวเดียวแบบนี้ งั้นก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวนะคะ อ้าว มาไล่เลยค่ะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบ อ่า เกิดคำถามแล้วครูถ้าไม่พอทำไงคะ ต่อ ต่อกลีบดอกเองเลยค่ะ สิบ แล้วก็ยี่สิบค่ะ ยี่สิบ ตามมาด้วย ยี่สิบห้า อ่า ให้มันสวยๆก็ใส่ให้มันใกล้เคียงกัน ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ และที่เหลือก็เช่นเดิมนะคะ ตกแต่งให้มันสวยงาม สวยงามนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม เด็กๆก็จะได้ อันนี้ลองดอกสีเหลืองอะ สวยไหม อ่า สีเหลืองก็จะสวยหน่อยนะคะ เด็กๆจะทำได้สวยฝักครูอยู่แล้ว นะคะ แล้วความหมายของตัวประกอบหมายถึงตามที่เราเข้าใจเลยค่ะ ตามที่เรา ตามที่เด็กๆเข้าใจเลย คือจำนวนทุกจำนวนที่หาร ตัวเลขนั้นลงตัวนะคะ อ่ะ ปหก วันนี้ก็มีใบงานเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ